สวัสดีค่ะรดาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องสามค่าไตดูง่ายๆด้วยตัวเองค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่มีผลเลือดอยู่ในมือก็เอามาดูได้เลยค่ะ เรามาดูค่าแรกกันเลยนะคะ ค่าแรกคือ บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น นะคะเกิดจากการที่ร่างกายของเรารับประทานอาหารโปรตีนเข้าไป แล้วหลังจากโปรตีนเผาผลาญนะคะ ก็จะเหลือ บี ยู เอ็น ปกติแล้วนะคะ บี ยู เอ็น หรือว่ายูเรียเนี่ยก็จะถูกขับออกทางไตนะคะ ออกไปกับปัสสาวะเรานี่แหละค่ะ แต่เมื่อไตเสื่อมแล้วทำให้ บี ยู เอ็น ค้างอยู่ในร่างกายนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าของเสียค้าง ผู้ป่วยก็จะมีอาการค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเกิดค่านี้สูงมากๆแล้ว โดยที่ปกติไม่ควรเกิน ยี่สิบ นะคะ ค่านี้ แต่ถ้าไตเสื่อมมากๆ ค่านี้จะสูงไปถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อย ได้เลยทีเดียวค่ะค่าที่สอง ครีเอตินีน ครีเอตินีนเกิดจากการที่ร่างกายของเรานะคะ กล้ามเนื้อนี่แหละค่ะสลายตัวครีเอตินีนออกมา แล้วปกติครีเอตินีนก็จะถูกขับออกทางไตออกไปกับปัสสาวะเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไตเสื่อมแล้วทำให้ครีเอตินีนสูงอยู่ในร่างกาย เกินค่าปกตินะคะ โดยที่ค่าปกติผู้หญิงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ชายอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ยังไงก็ตามเพื่อนๆสามารถดูได้จากใบตรวจเลือดได้เลยค่ะ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละโรงพยาบาลแต่ละคลินิกก็จะมีค่าอ้างอิงนะคะ อยู่ด้านหลังเพื่อนๆดูได้เลย เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ค่าที่สามคืออัตราการกรองของไต ก็จะนำครีเอตินีนนี่แหละค่ะมาคำนวณนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ในใบตรวจเลือดไม่มีค่า จี เอฟ อาร์ นะคะ สามารถใช้ครีเอตินีน อายุแล้วก็เพศไปคำนวณโดยใช้โปรแกรมในอินเทอร์เน็ตนะคะได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนท่านไหนที่ในใบตรวจเลือดมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือมี บี ยู เอ็น ครีเอตินีน แล้วก็ จี เอฟ อาร์ ก็สามารถที่จะแปลผลได้เลยนะคะ โดยที่ จี เอฟ อาร์ นี้นะคะ ก็จะใช้แบ่งระยะของไตนั่นเองค่ะคนปกตินะคะ ค่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เมื่อไตเสื่อมไปแล้ว ค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะลดลงเรื่อยๆ โดยที่ในระยะที่หนึ่งนะ จี เอฟ อาร์ จะมากกว่า เก้าสิบ ค่ะ เช่น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แบบนี้นะคะ ระยะที่สอง จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า เก้าสิบ หรืออยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ค่ะ ในระยะที่หนึ่งที่สอง คุณหมอก็จะยังไม่วินิจฉัยนะคะ เป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรัง ก็จะไปตรวจเรื่องของโปรตีนรั่วนะคะ หรือว่าอัลตราซาวด์ก่อนถึงจะวินิจฉัยค่ะระยะที่สามค่ะ จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า หกสิบ โดยที่ในระยะที่สามนี้นะคะจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือ สาม เอ กับ สาม บี โดยระยะ สาม เอ นะคะ จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ค่ะ ระยะ สาม บี จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ในระยะ สาม บี นี้ผู้ป่วยก็จะมีอาการบ่งบอกมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ ในระยะที่สี่นะคะ จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สามสิบ หรืออยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ในระยะที่สี่นี้อาการก็จะบ่งบอกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ให้ผู้ป่วยบางท่านเพิ่งรู้ตัวในระยะที่สี่ค่ะ ในระยะที่ห้า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า หรือว่าเรียกว่าไตวายระยะสุดท้าย คุณหมอก็จะคุยเรื่องฟอกไตในระยะนี้นะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมก็จะมีอาการมากรวมถึงอาจจะมีภาวะน้ำท่วมปอดหรือหัวใจล้มเหลวได้เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะ สองตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่มีครบเลยทั้งสามค่า แล้วก็ตัวอย่างที่ไม่ครบนะคะ ตัวตัวอย่างแรกมีครบทั้งสามค่าค่ะ ท่านนี้นะคะ บี ยู เอ็น อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ สูงมากเลยนะคะ ก็จะมีอาการค่อนข้างเยอะสำหรับท่านนี้ ค่าที่สอง ครีเอตินีน เก้า จุดเก้าหก ใช่ไหมคะ สูงมากเลย มาดู จี เอฟ อาร์ นะคะ หรือว่า อี จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ ห้า นั่นหมายถึงว่าท่านนี้เป็นไตวายระยะสุดท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณหมอก็คุยเรื่องฟอกไตแล้วค่ะนี่คือตัวอย่างแรกค่ะ ตัวอย่างที่สองเป็นผลตรวจเลือดของรดาเองนะ ซึ่งเป็นผลตรวจร่างกายประจำปี เพื่อนๆท่านไหนที่มีผลตรวจร่างกายประจำปีก็ลองมาดูนะคะ บางที่ก็จะมีสามค่าเลยละค่ะ บี ยู เอ็น ครีเอตินีน แล้วก็ จี เอฟ อาร์ แต่บางที่ก็จะมีสองค่านะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างของรดานี่ก็จะมีแค่ บี ยู เอ็น กับ ครีเอตินีน ค่ะ โดยที่จากผลตรวจปี หกสี่ ค่า ครีเอตินีน ของรดานะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก แล้วก็ บี ยู เอ็น อยู่ที่ เก้า นั่นหมายถึงว่าอยู่ในค่าปกติ เมื่อได้ค่าแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใส่โปรแกรมคำนวณได้โดยที่มีอายุเพศแล้วก็ครีเอตินีนนะคะ ในส่วนของระดาครีเอตินีนคือ ศูนย์จุดเจ็ดหก เมื่อใส่ไปแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดหก เพศหญิงนะอายุ สี่สิบห้า ปี คำนวณเป็น จี เอฟ อาร์ นะคะ สมาคมโรคไตแนะนำนะคะ ก็จะใช้สูตรของ ซี เค ดี อี พี ไอ ค่ะ ก็จะได้ค่า จี เอฟ อาร์ ออกมาที่ เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะสำหรับท่านที่ไม่มีค่า จี เอฟ อาร์ หรือ อี จี เอฟ อาร์ ในผลตรวจเลือด เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ในผลตรวจมีแค่สองค่า ก็ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ใส่โปรแกรมดู หรือท่านไหนที่ไม่สะดวกก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมาปรึกษา แล้วก็ให้ระดาช่วยคำนวณให้ได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ระดายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ระดาฝากไว้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักได้นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามความรู้โรคไตกับรดาทาง YouTube ไลน์ ไอ ดี Facebook Fanpage และแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักได้นะคะ สวัสดีค่ะ